นิทานชาดกห้าร้อยชาติ ชวสกุลชาดก ว่าด้วย ผู้ไม่มีความกตัญญูไม่ควรคบ เรื่อง ราชสีห์กับนกหัวขวาน พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ ณ พระเวฬุวันวิหาร ทรงปรารภความอกตัญญูของพระเทวทัต พระศาสดาตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แม้ในกาลก่อน พระเทวทัตก็เป็นคนอกตัญญูเหมือนกัน แล้วทรงนำเรื่องในอดีตมาสาธกดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล เมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นนกหัวขวานอยู่ในหิมวันตประเทศครั้งนั้น ราชสีห์ตัวหนึ่งได้กินเนื้อและมีกระดูกติดคอจนคอบวม ทำให้ไม่สามารถจับเหยื่อกินได้ เวทนากล้าแข็งเป็นไป ลำดับนั้น นกหัวขวานนั้นได้เที่ยวหาเหยื่อ เห็นราชสีห์จึงจับที่กิ่งไม้ถามว่า สหาย ท่านเป็นทุกข์เพราะอะไร ส่วนราชสีห์จึงบอกตามเนื้อความนั้น นกหัวขวานนั้นรับคำว่าดีละ แล้วให้ราชสีห์นั้นนอนตะแคง แต่ในขณะนั้นแล้วได้คิดขึ้นว่า ใครจะรู้อะไรจะเกิดแก่เรา จึงได้วางท่อนไม้ค้ำไว้ที่ริมฝีปากทั้งข้างบนและข้างล่างของราชสีห์นั้น โดยที่มันจะไม่สามารถหุบปากได้ แล้วเข้าไปในปากของราชสีห์ เอาจะงอยปากเคาะที่ปลายกระดูก กระดูกก็เลื่อนตกไป จากนั้นครั้นทำกระดูกตกไปแล้ว เมื่อจะออกจากปากของราชสีห์จึงเอาจะงอยปากเคาะที่ท่อนไม้ให้ตกลงไป แล้วบินออกไปจับที่ปลายกิ่งไม้ ราชสีห์หายโรคแล้ว ต่อมาวันหนึ่ง ราชสีห์ฆ่ากระบือป่าได้หนึ่งตัว แล้วกินอยู่ ครั้นนกคิดว่าเราจักทดลองราชสีห์นั้นดู จึงจับที่กิ่งไม้ณส่วนเบื้องบนของราชสีห์ เพื่อเจรจากับราชสีห์นั้นว่า ข้าแต่พระยาเนื้อ ขอความนอบน้อมจงมีแก่ท่าน ข้าพเจ้าได้ทำกิจอย่างหนึ่งแก่ท่านตามกำลังของข้าพเจ้าที่มีอยู่ ข้าพเจ้าจะได้อะไรตอบแทนบ้าง ราชสีห์ฟังดังนั้นจึงกล่าวกลับมาว่า ที่ท่านเข้าไปอยู่ระหว่างฟันของข้าพเจ้า ผู้มีโลหิตเป็นภักษาหาร ผู้กระทำการหยาบเป็นนิจ ท่านยังรอดชีวิตอยู่ได้นั้น นั่นก็เป็นคุณมากอยู่แล้ว นกได้ฟังดังนั้นจึงได้กล่าวว่า น่าติเตียน คนที่ไม่รู้คุณที่เขาทำแล้ว ผู้ไม่ทำคุณให้แก่ใคร ผู้ไม่ตอบแทนคุณที่เขาทำไว้ ความกตัญญูย่อมไม่มีในบุคคลใด การคบคนนั้นย่อมไร้ประโยชน์ บุคคลไม่ได้มิตรธรรมด้วยอุปการะคุณที่ตนประพฤติต่อหน้าในบุคคลใด บุคคลนั้นบัณฑิตไม่ต้องริษยา ไม่ต้องด่าว่า พึงค่อยๆหลีกห่างออกจากบุคคลนั้นไปเสีย ครั้นกล่าวอย่างนี้แล้ว นกก็บินหลีกไป พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว จึงทรงประชุมชาดกว่า ราชสีห์ในครั้งนั้นได้เป็นพระเทวทัต ส่วนนกในครั้งนั้นได้เป็นเราตถาคต ฉะนี้แล ข้อคิดจากชาดกเรื่องนี้สะท้อนให้เห็นว่า ความกตัญญูนั้นเป็นคุณสมบัติของคนดี คนที่รู้จักบุญคุณของคนอื่นและตอบแทนเมื่อมีโอกาส จะได้รับความเมตตาและความช่วยเหลือจากผู้อื่นเสมอ คนที่ไม่รู้คุณคนนั้นไม่ควรคบหา หากเราทำดีกับใครแล้วเขาไม่เห็นคุณค่า การอยู่ห่างจากเขานั้นย่อมดีกว่าที่จะคาดหวังให้เขามาตอบแทน เลือกคบหาผู้ที่มีคุณธรรม มิตรแท้คือผู้ที่ซาบซึ้งในความดี และพร้อมช่วยเหลือกลับในยามที่จำเป็น นิทานชาดกจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปนั้น ฝากกดติดตาม เรื่องเล่าเฉพาะกิจ Club one ด้วยนะคะ